ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับเรามาเรียนรู้นะเรื่องจำนวนเต็มเรื่องการบวกจำนวนเต็มลบนะครับเราเรียนรู้กันเรื่องอะไรบ้างตามไปดูครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ 1. อธิบายการบวกจำนวนเต็ม ด้วย จำนวนเต็มลบได้ 2. แสดงวิธีการหาคำตอบ ของการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบได้ 3. อธิบายการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกได้ 4. แสดงวิธีการหาคำตอบของการบวกจำนวนเต็ม ลบ ด้วยจำนวนเต็มบวกได้พูดง่ายก็คือจะพูดถึงการ จำนวน ที่เป็นจำนวนลบมากกว่านะครับ เรามาดูกันนะครับ การลบจำนวนเต็มนะครับก็คือมีหลักยังไงคือ 1 เขาบอกว่าแปลงร่างเครื่องหมาย 2 พวกเดียวกันเอามาบวกกันเครื่องหมายตามเดิม นะ 3 พวกต่างกันเอามาลบกันเครื่องหมาย ตามตัวมากนะครับ มาดูนะครับ 1 ก็คือแปลงร่างเครื่องหมายแปลงร่างเครื่องหมายก็คือ เครื่องหมายลบกับลบนะก็แปลงร่างเป็นบวก เครื่องหมายลบ กับเครื่องหมายบวกก็แปลงร่างเป็นลบ เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบแปลงร่างเป็นลบเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายบวกแปลงร่างเป็นบวกนะครับตัวนี้ก็คือจุดสังเกตก็คือถ้าต่างกันเนี่ยจะเป็นลบถ้าเหมือนกันจะเป็นบวกเช่นลบลบเป็นบวก ลบบวกบวกลบจะเป็นลบนะครับบวกบวกก็จะเป็นบวกนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ เครื่องหมายนะครับลบกับลบแปลงร่างเป็นบวกยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ5ลบในวงเล็บลบ4จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะแปลงเป็น5บวก4เท่ากับ9นะครับ ต่อไปก็คือเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกแปลงร่างเป็นลบนะเช่น4ลบ นะ4ลบในวงเล็บ5เท่ากับเท่าไหร่แปลงร่างเป็น4ลบ5นะครับ เท่ากับลบ1นะครับ ต่อไปเครื่องหมายบวกนะ กับลบนะแปลงร่างเป็นลบ พูดง่ายๆว่า4บวกในวงเล็บ5เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ4ลบ5เท่ากับติดลบ1นะครับ ต่อไปเครื่องหมายบวกกับบวกนะแปลงร่างเป็นบวกเช่น2บวก3ในวงเล็บนะครับก็คือเลข3นี่เป็นบวกข้างหน้าอยู่แต่เขาไม่ยอมใส่นะครับก็เป็นเลขจำนวน เต็มนะครับจำนวนเต็มบวกแปลงร่างเป็น2บวก3ก็เท่ากับ5นะครับ ข้อที่2ว่าพวกเดียวกันเอามาบวกเครื่องหมายตามเดิมนะเช่น2ลบ ในวงเล็บลบ1จะได้เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ2ลบในวงเล็บลบ1ลบลบก็จะเป็นบวกก็จะได้เท่ากับ2นะแปลงเป็นก็คือ2บวก1เท่ากับ3 3พวกเดียวพวกต่างกันเอามาลบกันเครื่องหมายตามตัวมากนะก็คือลบ3ลบในวงเล็บ นะลบ5แปลงเป็นลบ3ในวงเล็บนะครับในวงเล็บนะลบ3ในวงเล็บ ในวงเล็บลบ5ก็จะได้เท่ากับลบ3บวก5เท่ากับ2นะดูที่กระพริบนะครับก็คือ ลบลบก็จะเป็นบวกนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ4ลบ นะในวงเล็บ6นะแปลงเป็น4บวก6เท่ากับ10ข้อ2ลบ3นะลบในวงเล็บลบ4แปลงเป็นลบ3บวก4เท่ากับ1นะครับ ข้อ3ในวงเล็บลบ5ลบ4ลบ1เท่ากับเท่าไหร่ก็จะแปลงเป็นก็คือ ลบ3
-3นะ-3
เรามาดู ตัวอย่างนะครับเพื่อให้แบบฝึกหัดตัวนี้อยู่จะมีในหนังสืออยู่นะครับนะเอามาจากหนังสือเลยนะครับ ก็มีทั้งหมด8ข้อนะเดี๋ยวเราไปดูตัวเฉลยเลยก็ได้นะครับผม จงหาผลลบนะ13ลบ16ก็ เท่ากับลบ13นะครับ ในวงเล็บลบ14นะลบ0ก็ได้เท่ากับลบ14นะครับ ตัวนี้ข้อ3ข้อ2นะครับ ไล่ลงมานะครับข้อ2 40ลบ52ก็เท่ากับ ลบ12นะครับข้อ4 30ลบ0ก็เท่ากับ33นะครับตัวนี้คือตัวอย่าง นะครับ0ลบในวงเล็บนะครับลบ74นะ ก็ได้เท่ากับ74นะครับ ลบ0ลบ37ก็ได้เท่ากับติดลบ37นะครับ ลบ20นะครับในวงเล็บนะครับ ลบ20ก็ได้เท่ากับ ลบ40นะครับ ลบ18นะลบในวงเล็บลบ39นะก็ได้เท่ากับ18นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับแนวข้อสอบนะให้นักเรียนไปดูนะครับเพื่อเป็น ข้อสอบเก็บคะแนนต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบขอบคุณครับ